เทศนาถึงเรื่องนานักษาให้ฟังควรเป็นจริงเทศนามามากแล้วเทศก็เทศเรื่องเก่าไม่ใช่เทศเรื่องใหม่เทศเกี้ยวไปเรียนมากัต้องเก่านั่นแหละคือไม่นี้จากตัวของเราวนเรียนนื่เงเรื่องตัวของเรา นสดนญาวไปลงงานชนะขันอายชนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นใกลอะไรหรอกเท่าฟังลืมลืมของเก่าไม่ได้ฟังเขาขเขาจเป็นของใหม่ตัวของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาถือว่าตนว่าตัวถือว่าเรา,าเขา ก็ไม่จริงไม่มีอะไรหรอกเป็นสภาพของธาตุานหนึ่งเท่านั้นเจ็บอาหารมาหล่อเลี้ยงใส่ชั่วข้างชั่วข้าเหมือนัันับไปตลาดช่วยไป้เจบผักเจ็บมาใส่ก็ออมาใส่ัะเศ้าแล้วก็นิ่วไปบ้านก็จะทำกินแล้วก็หมด วันหน้ามา่อกีเจ็บอีกทีหนึ่งเด็กเราก็เิน้าวแเจ็บอีกทีมันตัวของเราก็เหมือนกันนะเนี่ยเป็นเครื่องใจอาหารคืใอใจเราใจในปากขวานเนี่ยวันหนึ่งวัอหนึ่งต้องใจวันหนึ่งวันหนึ่งตั้งใจส,สองคนสามคนมันงกอดในอีในพอกันสักที ก็จะเจ้านเทศนาว่าอุข่านันตังข่าวลันตังไหลเข้าไหลาออกตอลอดเวลาตัวของเราเหมือนเกิดไหสองปากเหมือนกบให่เข่าทีนี้ให้เข่าสองปากใรก็ไปข้างบนที่มันเกิดไหลลงไปข้างล่างก็ออกไปอีก เข้าใจอีกตั้งแต่นั้นจะไดมาอายุตั้งข้าสิบหกสิบใจอย่างนี้แหละลตแต่ถ้าไรจะไหลต,ตั้งเต่นั้นนี่เต็มมี่พอม่สักทีท่านยังตั้งลูกป่ะมาประไมเลยมีคนหาคนที่อยู่ในตัวของเรา ศึกษาถ้าลือกันท่นานาเนี่ยก็ไปมองเห็นสิ่งต่างๆตายหาเห็น,เห,นเห็นสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามามือเป็นคขดเอามาหาใกล้หาใจลห,หาสิ่งในเรื่องของทั้ง,งหงยาบละเอียดหาเห็นแล้วก็ชอบใจ ทำมันชอบใจที่นี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะคิดใจมันชอบต่างหากมันชอบใจมันใจพวกมันชอบถ่าไม่ชอบหรอกฉันนั่นแหละจะเห็นอย่างนั้นตัวใจนล้วถ่ายตัคนขอบมันชอบใจแล้วก็ใจยังไงบังคับในมือไปหิบหรอหยิบมา มาเขมาใส่ปากเอามาใส่ปา,ากแล้วก็เที่ยวเข้าไปปันกดแล่แล้วก็คืนลงไปมันไปอยู่ในกระเพาแล้อยู่ชั่วคู่ชั่ว้าวหนึง่งแล้วก็หายไปพิถ่ายไปถายเทไป จึงว่าห้าคนเข้ามาไปชุมกันหารนบอกว่ายังจะเห็นไม่เคยไม่ได้รับผิดชอบอะไรกาเห็นนลยเหมือแต่เป็นคนจีบมันก็ไม่ได้รับิชอบอะไรหรอกมันจะก่อนเขาไปไป่ากสอบเที่ยวการนัูตรวจเที่ยวไม่ได้รับผิดชอบอะไร เป็นนอนในรำไส้เป็นนอนในข้อหา้ามนั้นไม่ก็มันนอนนี่แล้วคืนหนึ่งในสาวแค่ไหนพุ่งเช้าก็สาวไปไหนโดยมีใครรับผิดชอบแค่คนเดียวแท้ที่จริงคือพู้ใจในต่างหากใจนั่นเป็นคนรักผิดชอบ เห็นไม่เจะใจนั่นแหละเป็นคนเห็นไม่เจ็บากเป็นคนเห็นคนตายแล้วไม่ดูอะไรไม่ได้หรอกนใจมันี้แล้วก็ดูว่าไดไมออกอก็ยึดใจปาไม่ได้อมันใจนี้แล้วก็ตายฟันก็เคื้อไม่ได้ลํคอนันมนจะคืนได้คืนไม่ก็ไม่ได้มันตายแล้ว ก็อาหารมันจะไปรับรองได้ไงคืนไม่ได้มันก็ไม่รับรองหรอกดิคนเรามันเป็นอย่างนี้แหละึงที่มในมรู้เรื่องของมันนั่นยิงคือเราเป็นตนเป็นตัวร่างไปเพียงทั้งหา้าสุดานีประกอบกันเข้ากิงทำให้จิงสำเร็จอาหาร เมฆเต่าจะเลี้ยงไม่ล่ะครับก่นอนเขาไปถึงฝ่าแล้วก็เมฆต่าก็าไปหายหมดมั้นเป็นเรื่องของขอตังหาที่น้ำไปรอเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายสดชื่นอยู่ได้นั้นมันเป็นเรื่องของ,ขงขมันต่างหากเราจะบังคับมันได้ไง ม,มังขับทำไมไปหล่อเลี้ยงร่างกายไปเลี้ยงของขนเล็บไปเลี้ยงผนังไปเลี้ยงต่างๆไม่ได้ทั้งหมดมันจะเลีเ้งของมันต่างหากนั่นจ,จึงว่าอนัตตาของนั้นในใจของใครทั้งหมดคนที่ชกเถียงยอนัตตาคือของไม่มีทีเรียกว่าอนัตตา อันนั้นพกเทียงน็มที่จิตสุถ้าของไม่มีเลยเป็นอนัตตาใดอย่างไงอนัตตาท่าไ่ได้บอกว่าของไม่มีอนัตตาไม่ของมีอยู่ต่งางหากแต่ไม่ได้อยู่กับบัญชาของเราต่งางหากะได้คนเถียงกันกรจนการมาโมแลก้การจน มาครบนั้นเสียงยุติ้ายมันในบ้านนั้นแล้วนั้นแนตกนะปวดะจ้นรู้ปวดใจจนมันเข้าใจที่ไหนได้มันเรียกว่าตาบอกทำช้างคนในจักรในได้ก็ว่านั่นอะไรของถูกแคบมวงจะมาดขับขาได้ได้กว่า ขาเนี่ยจะเหมือนกับขาเนี่ยมันจะสูบนี่ต้อไปจับจหัวได้จะเหมือนกับดุ้งหัวเขานี่มันจับมาได้กันนั้นก็ต่างอะไรต่างเลยโตเสียนัหน,น,น่อยโตเขาทำไม่ตกไม่ลงคันคันหาว่าเอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้ว ดีที่น่าสดสยงคือตัวของเราเอเป็นหลักอยู่ให้บอกมา้นข่ามในฝางอย่างอธิบายแล้วย่อมเป็นไปตามสภาของมันเสือมสูนดับไปก็ต้องเป็ีไไ่นใจมาขางมันเกิดขึ้นมาก่อนเกิดจากจจัใจอริชาตัณหาอุบฐาน นึกเกิดขึ้นมาดับไปเพราะตันหาวิชาประธานดักไปเอาตัวนี้ไปตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้กาพูดยังไงมันจะลงรอยกันนะสิ๊บนักการ็นตัวให้จะมันลงรอยนักการไม่มีก็พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกก็โตไป ถ้าอนัตตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้วให้ผู้ปถูกหมทุกคนทำที่พระพุทธเจ้าสอนไม่เขา้าใจอนัตตากังหาว่าของไม่มีเสื่อมสูญหมดง,งมมายกับเพียงแค่นั้น พุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจตามเป็นจริงขาะมันจริงอย่างมีจริไม่เป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงนี่อย่างนั้นไม่ใช่สอนลึกซึ้งอะไรหรอกสอนลึกซึ้นี่แหละที่มันซึกนั่นเพราะจิตใจต่งาจงจิตใจละเอยียดลึกซึ้งมันก็ต้องลึกซึ้งเอาไปแลวจิตอันไหจิตใจเป็นเรื่อธรรมชาติธรรมดานี่แหละ อยากของสอนรูกกายเนี่ยเป็น,นาาักการแต่ธรรมดาเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดสมัยน้นต้องแก่ก็จะต้องกายมไม่มีททใครพิจารณาขางสภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้นถ้าหาพิจารณาซึ่งกันไปโอ้โหมาของไม่ละเอยียดจริงหาพิจารณา มันเกิดมาได้ช <Solomon> ื <who referred to> <W anterior stage mainland> <ged> ่อว่าเกิดมาได้เบื้องต้นมันแก่มาเพราะมันเจ็บมาเพราะมันตายมาเพราะเวงตนแต่ปฏิสนทิพตครั้งแรกคนก็เกิดมาได้ดับเคนนันแก่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปละเกิดขึ้นมาอยู่ในคันนี่แก่มานได้แต่คัน่เจ็บมัได้แต่คันอยู่ในคัน ตายแล้วโดย้กลับมาได้แต่ยังไคันเท่านั้นไม่แก่มันก็ไม่คอดคลอ,อดทำอะไรก็คอดเติบโตขึ้นมาดํายาำดับการสภาพของมันคนที่หลงว่าตนไม่แก่ต้องว่าไม่เท่าหลงตนว่าไม่ตายนะความหลงต่าง ตายไปตัวนั้นไดม่รู้ตัวน,น,น, <ๆ S 1> นั่งอยู่ใรนี้ก็ตายเลยทังหลายวโมงแล้วเขปกปิดกำบังที่ไม่เห็นเรียกว่าปฏิสันนิจลาปฏิสันนิมานะปิดกำบังไว้ไม่เห็น มีอะรเทศนาใหฟังถึงอน,อนาาัตตาี่ิยถาอยู่ในนี้ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดื๋อวนี้ทุกวันนึงย่างที่เราเป็นอยู่นี่แหละอาหารที่เรารับประทานนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมากินล้วนนะ่แต่เพื่อปากเพื่อท้อง,องนะ ถ้าในเปล่อกตาเขาต้องแล้วทำไม่ทั้มแล้วอกตาแล้เห็นคิดใจมันเห็นตาไม่ใช่อะไรไหรอกไม่เห็นถ้าแบ่นี้ก็ไม่เห็นมือจะหยิบไปใส่ปามือนั่นก่อนโดยใจได้บังคับแต่ฝา่ปากเชี่ยงไปกับปากนั้นโดยใจนั่นแหละพาเคี้ยวถ้าใช้นี้ก็ไม่เคี้ยวหรอก คือยึดนึงไก่อยู่ในร่างกายนอนคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปส่งอันเรื่องทุกข์ไปอยุดตามเลยเนี้ไม่ใช่อื่นไก่ถ้ายังมาไปส่งทุกข์เช้ามันก็ไปส่งทุกข์ไปส่งทุกข์ขั้งวันละหนึ่งไปส่งวันละกระดาษกมราคาอีกอเพราะี่นี้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอนัตตา ตอนจริงของเรานั่นอะไรที่จะเป็นที่จะเป็นประโยชน์แก่เใจนั่นเน่ยมันเพียงแค่มอเมาอย่างีแค่นี้ไม่หาแตวนหาดีหาคนงามคนดีตกคนหาได้สะุวของเขาทะเลกับมดเรืองหาประโยชน์เพื่อร่างกายกันในกับมอไม่มีอะไรเลยเเรือตายแล้วไม่ได้เอาะไรไปด้วยทิ้งมอขตงอไปเอง คนที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตา่างจริงจิตจะปลอนปร่ง,งจิตจะโลง่งใจจิตจะเบิกบานเอา,าเทศนาที่การน,นัง่งภาวานาะตั้เป็นเนี่ยต้อง่อบสู่กันเบื้องต้น ต่อสู้ด้วยเหตุใดด้วยเหตุที่เรามม่สุขสบายเวลานั่งสมาธิแล้วกเมันเดือดร้อนเป็นทุกขุ่มใจไม่อยากตัภาวนาอันนี้เรียกว่ามันใช่เรามันใช่ให้เราทุกข์ทนทรมานหลายพบหลายชาติมาแล้วใช่ให้เรา สนุกเข้าใจว่าเราสนุกคือไม่ต้องภาวนาไม่ต้องไปจนต่อสู้มีอำนาจของมันไม่กว่าสบายแล้วแท้จริง <c oughs> นั่นการต่อสนะานานู้นะเป็นเรื่องเอาชนะมันแต่มันนัง่ง เด็บมันเมื่อยมันปวดแขนปวดขาได้่ั้งสังอยาดิจณาเห็นว่าอันนั้นเป็นเรื่องของขาน,นันเป็นเรื่องของเอวอันนั้นในแใช่ของเราหรอกมันเป็นอย่างนั้นเองเราไปยึดไปถือต่างหากถ้ามาแล้วไม่ยึดไปถือแล้วมันก็หมดเรื่องนะะันไป มันจะเคลียบเคลียบอย่านี้ครับเห็นแต่หน้าตาอย่างนีคนะือว่าปเ,เ,ปเ,ปเป็นตัวเด่นตัวเรากำหนำดิีจานานาะปัสติกำหนดลมหายใจเขาออกเท่น,นี้แนหะละขณะกำหนดลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นน้ำไม่ไปถือของภายนอกไม่ไปยึดของายนอกมันก็หา,ายไปนั่นแหละสิ่ อย่างเมื่อเรียนหนังสือที่เด็กเเนีย่ยดูหนังสือก็เจอด,ดูกับหนังสือข้อมันก็ไม่อยากมันลืมทันเข้าไปอันนี้อาการที่ยิดเรากระเทือนไปไปยิดยิดเราไปที่นานาทั้งเรื่องความโลห์นั่นอยู่มกับพุศโธนะนิตรอ,อนาปะรดี แต่ก็โน้ะพูดเอาไอ้ลามหายใจอาการนะัาา้นฟ้งมันก็หายหมดสนั่นจิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งมันคนละอันกันแต่ทั้งก็พูดนั้เดียวก็นั่นแหละกระพูดนกให้เข้าใจคิดคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ ถ้าไม่มีใจก็ไม่ไมีจิตท่านท่านนี้ละจิตละใจแล้วนันเดียวกันเราไปตามที่ใจไม่ไม่ถึงจิตทำไมไม่มาตามได้จิตนี่ไม่ถึงใจนั่นก็เลยไม่อยู่ไอ้คำว่าต่อจิตใจท่านนั่นนะ่ะคิดมันก็หายหมดมันแค่อยู่นิ่งเฉยๆนในะั่นใจถ้าหากแกรู้แกรู้เรื่องของใจนละ้นะ lòng không một lòng đủ giờ ở đây này là, này là này cái anh lòng máy cây đó tập hát ở đây này nghĩ ở đây này thì ở đây thì ở có có đó nè. tôi đó anh không phải mà หาตามจิตก็ทีครับงนรงกายก็ตามอาการของจิตปุงแสงนึกจิตหรืแรงอาการาแจกผลประการที่ว่าให้เอาใจนั่นได้เมื่อใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของก็นละของของวัดมันก็มีตัวใจนี่ส้องันมาก อาหาราาทิ่เช้านะและยาตีทวนมันจะคุมจิตให้อยู่กับอำนาจของเราแล้วไม่จะรวมเขาเป็นใจนะี่สติสมาธิรวมมันลงเป็นใจทั้งหมดสติกับใจววได้วรวมไหนกะับจิตได้รวมเป็นใจนันอันนี้อยู่นานต้นไม้ตัวง,ง,งูตอนทกันเราไมใ่ใจ่ะขอให้ให้รู้เรื่องไม่ใช่เรยนะ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันนี่ยเรากำหนดใจเป็นนั้นแล้วมันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมาคันมหายใจหายมั้งมันเสียดมันโกรธมันหายมั้งคันเราไม่ใจแล้วค้งนันไม่หายคั้นนานหน่อยมันกลัวตายมันเกิหายเลยทีเอางินได้ตัวนี้เลยก่อนอ๋อนั่งที่ใจะนั่ I'm not too bad.